สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดเสวนาเรื่อง ยกเครื่องเรื่องระบบราง และแถลงข่าวการจัดงานวิศวกรรม 57 หรือ Engineering 2014 ภายใต้แนวคิด วิศวกรรมสำหรับอนาคต ในวันที่ 27 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2557 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
เราต้องเตรียมคนให้มีความพร้อม แต่เรื่องการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะเรื่องขนส่งทางราง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโครงสร้างเรื่องของกฎหมายที่จะผลักดันให้ไปตรงตามวิสัยทัศน์ของชาติ ตรงนี้สำคัญมากๆ และสุดท้ายเรื่องเงินนะครับมีทุกอย่างไม่มีเงินก็ไม่ได้ ไอ้ที่เรามาช้านะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสได้เห็นเรียนรู้จากประเทศที่ทำมาแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นรางเดี่ยวนะครับ 94% ต้องทำรางเดี่ยวเนี่ยนะครับเป็นรางคู่ให้ได้ ก็จะทำให้รถที่วิ่งอยู่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะช่วยปฏิรูปในการเดินทางโดยสิ้นเชิง แล้วจากนั้นจากรถที่ใช้ดีเซลนะครับซึ่งความเร็วได้เท่านั้นเอง ติดตั้งเป็นไฟฟ้าโดยใช้รางคู่ที่เราวางอยู่นั่นแหละครับ จะยกระดับเป็นถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่านี้ก็สามารถทดแทนนะครับการเดินทางในรูปแบบอื่นได้ทันที ส่วนเรื่องรถไฟความเร็วสูงนั้น ถามว่า ต้องคิดไหม ต้องคิดนะครับ แต่ไม่ใช่วันนี้ แต่เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นแล้วก็เพิ่งมาคิด มันก็จะช้าเกินไปก็ต้องรออีกเป็นอีก 10 ปี เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ควรจะทิ้ง ควรจะนำมาคิด สร้างบุคลากร สร้างโครงสร้างในการบริหารรองรับ และเมื่อถึงความจำเป็นอาจจะ 7-8 ปีข้างหน้าดำเนินการนะครับ ตรงนี้รถไฟจะเจริญก้าวหน้าด้วยความรวดเร็ว และยั่งยืนแน่นอนครับ
มีตัวนึงคือลานกิจกรรมที่เรียกว่าลานอัจฉริยะEngineering Playground นะคะ ซึ่งเรากำลังนำเสนอถึงวิศวกรในอนาคตของเราเนี่ย โดยเฉพาะเด็กๆของเราเนี่ย เราจะมีหน่วยวัดกันอย่างไร และก็จะสร้างเสริมประสบการณ์เขาได้อย่างไรนะคะ โดยการที่เราทำแบบจำลองมาทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้เล่น และให้เขาได้สร้างสรรค์พัฒนาเรียกว่าพัฒนาทักษะในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นโดยสังเขปค่ะ
งานวิศวกรรม 57 นะฮะหรือ Engineering 14 ก็จะจัดในวันที่ 27 ถึง 30 พฤศจิกายน 2557 นี้นะคะปลายปีนี้จัดที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนานะคะ ที่ห้อง EH 101 และ 102 ค่ะ ก็ ขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมนะคะ